สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับอ่ะก็ คลิปนี้ครับอ่ะมาครับไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าฝนจะไล่หรือเปล่าเรารีบมาทำคลิปก่อนนะครับอ่ะคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงลำนะครับอ่ะลำหรือเลานะครับอ่ะลำในที่ใช้กับลูกเหล็กนะครับอ่ะลูกเหล็กหรือว่าอ่าไอ้ลูกหัวโดมนะครับพี่ครับอ่ะลำแบบไหนที่เหมาะที่สุดนะครับอ่ะผมทดลองหมดแล้วนะครับอ่ะ เอฟ ซี ถามผมมาว่าแบบไหนจะดีที่สุดวันนี้ผมจะอธิบายกับเพื่อนๆสมาชิกครับอ่ะมันมีเลาหรือลำอะไรบ้างครับอ่ะครับลูกแปดมิลหรือหัวหัวโดมแปดมิลที่เราใช้ครับอ่ะแต่เราจะพูดถึงว่านะครับอ่ะทั้งลูกเหล็กแปดมิลและหัวโดมแปดมิลที่ใช้ด้วยกันได้นะครับอ่ะแบบไหนมันจะดีที่สุดนะครับอ่ะผมจะมีนะครับอ่ะข้อมูลเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับอ่ะเลาหรือลำทั้งหมดครับอ่ะที่ใช้กับแปดมิลนะครับอ่ะลูกเหล็กหรือลูกหัวโดมครับอ่ะมันจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับอ่ะข้อหนึ่งหนึ่งจะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับอ่ะสองท่อเหล็กสามท่อทองเหลือง อ่าสี่อลูมิเนียม ห้าสแตนเลสครับอ่ะทั้งหมดมีอยู่ ห้าชนิดห้าประเภทครับอ่ะอันที่หนึ่งครับอ่ะท่อ พี วี ซี ครับหายากครับอ่ะตัดทิ้งไปได้เลยครับอ่ะถ้ามีก็ห้ามเอามาใช้กับลูกเหล็กครับอ่ะเพราะมันไม่เสถียรนะครับพี่ครับอ่ะสำหรับลูกอ่าลูกเหล็กมาใช้กับท่อ พี วี ซี ครับอ่ะเน้นย้ำห้ามมาเอามาใช้ครับอ่ะมันจะไม่เสถียรครับอ่ะลูกมันจะวิ่งไม่เสถียรคือวิ่งไปไม่ไกลครับอ่ะเพราะ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี ถ้าเอามาใช้กับลูกเหล็กครับอ่ะมันจะไม่เหมาะสมนะครับอ่ะต่อไปนะครับอ่ะลำต่อไปที่จะไม่เหมาะสมอีกก็คือจะเป็นลำสแตนเลสครับอ่ะใช้ได้ครับอ่ะหยวนหยวนแต่ว่าว่าให้พูดถึงว่าไอ้มันเหมาะจริงๆนะครับอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับอ่ะมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เพราะผมเคยทดลองใช้แล้วสำหรับลำสแตนเลสนะครับอ่ะเพราะว่าลูกมันจะสะดุดนะครับ มันไม่เหมือนกับท่อที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วต่อไปอันดับที่สามก็คือท่อที่เป็นท่อเหล็กนะครับ ท่อเหล็ก ท่อเหล็กหยวนหยวนนะครับพี่ครับถือว่าหยวนหยวนรองลงมาจากอลูมิเนียมอลูมิเนียมจะดีที่สุดนะครับอลูมิเนียมลงมาท่อเหล็กนะครับแล้วต่อไปก็เป็นท่อทองเหลืองท่อทองเหลืองนะครับแต่ผมไม่เคยใช้มาก่อนเลยไม่รู้ว่าถ้าเอามาใช้นะครับมันจะดีเหมือนกับที่เขาเอามาใช้กับตัวเป็นบีบีกันหรือเปล่าบีบีกันเห็นไหมครับพี่ครับบีบีกันหรือว่าตัวจะเป็นหัวโดมนะครับที่ใช้กับ อาร์ พี ซี พี ครับก็จะเป็นทองเหลืองมาใช้กับลำครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเหมาะมันจะใช้ดีหรือเปล่าถ้าเอามาใช้กับตัวที่เป็นอ่า pvcgas ครับ แต่ถ้านะครับแต่ผมคิดว่านะครับมันคงจะดีกว่าท่ออลูมิเนียมเพราะว่าท่อที่เป็นอ่า อ่าทองเหลืองครับมันจะมีเกลียวเพราะมันเหมาะกับอ่าตัว พี พี ซี พี มันรองรับกับตัวที่เป็นหัวโดมครับผมว่ามันอาจจะเหมาะกว่าท่อที่เป็นอลูมิเนียมแต่อันนี้ผมพูดถึงว่าท่อที่ไม่มีเกลียวนะครับพี่ครับคือท่อที่ไม่มีเกลียวเลยลำอลูมิเนียมจะดีที่สุดนะครับรองลงมาจะเป็นท่ออ่าท่อเหล็กครับแต่ว่านะครับ ท่อเหลืองท่อทองเหลืองครับผมยังไม่เคยใช้ครับเลยไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าเรามันมีเกลียวอยู่ใช่ไหมครับเมื่อกี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้กับลูกลูกเหล็กที่เป็นแปดมิลไม่รู้มันจะได้ดีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่านะครับลูกเหล็กมันจะเหมาะกับลำที่ไม่เป็นเกลียวมากกว่านะครับแต่พอเป็นลำที่เป็นเกลียวครับมันก็ผมคิดว่าคงจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ไม่ถูก อ่ามันอ่าลำเกลียวมันเหมาะกับหัวลูกหัวโดมมากกว่านะครับผมคิดว่านะครับพี่ครับเพราะผมไม่เคยลองต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่รู้ตรงนี้แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าหลักจริงๆถ้าเป็นท่อเหล็กกับท่ออลูมิเนียมครับ ท่ออลูมิเนียมจะดีที่สุดมันจะเสถียรนะครับแล้วก็พุ่งได้แรงได้ไกลมากกว่าที่เป็นท่อเหล็กครับท่อเหล็กมันยังมีจุดด้อยของมันอยู่นะครับมันจะอ่า มันจะไม่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับกับงาน pvcgas ครับแต่ว่า คุณภาพยังดีกว่าท่อที่เป็นท่อสแตนเลสนะครับแต่มันจะด้อยกว่าท่ออลูมิเนียมนิดเดียวนะครับแต่โอเคมันใช้ด้วยกันได้นะครับพี่ครับแล้วต่อไปครับตัวที่เป็นอ่า ท่อที่ เบอร์สามพวกนี้ครับตอนนี้ผมไปหา ท่อเบอร์สามที่มาทำให้เพื่อนๆยิกได้ดูครับผมไปเจอแบบเป็นท่อเหล็กเหมือนกันครับ แต่ไม่มีเกลียวนะครับผมจะทดลองใช้ดูว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทดทำทดลองแล้วก็ทดสอบให้ดูครับเพราะว่า <coughs> คลิปก่อนหน้านู้นนะครับผมเคยทำเบอร์สามไปครับแต่ว่าลำมันไม่เหมาะสมครับคือลำมันจะใหญ่ไปหน่อยนึงครับทำให้การลูกมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมก็พยายามจะหาหาลำนะครับที่เป็นเบอร์สามเอามาใส่ดูตอนนี้ก็ไปเจอลำเหล็กอยู่ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่าไปเห็นอยู่แต่ว่ายังไม่เอารูปไปวัดดูครับเดี๋ยวไปเอารูปไปวัดดูแล้วก็จะมาทำ ทำมันได้ครับเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปทำงานตัวอย่างนะครับแล้วมาเทสทดสอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูเกี่ยวกับอานเบอร์สามครับเน้นย้ำครับลูกแปดมิลหรือลูกหัวโดมลูกเหล็กนะครับหรือลูกหัวโดมครับเหมาะที่สุดก็คือลำอลูมิเนียมครับรองลงมาคือลูกเหล็กนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ดีที่สุดแต่ผมไม่เคยลองครับ ถ้าลำของมันครับถ้าเป็นลำอ่าลำอ่าหัวโดมนะครับมันก็ต้องเหมาะกับลำที่เป็นเกลียวครับแต่ส่วนมากครับแปดมิลลำแปดมิลอ่า ลำแปดมิลที่เป็นทองเหลืองที่เป็นอ่าเกลียวนะครับมันไม่เคยมีครับสำหรับแปดมิลส่วนมากมันจะเป็นมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับลำแปดมิลหัวโดมไม่เคยยังไม่เคยมีนะครับผมไม่ไม่เคยเห็นว่าใครจะทำอ่าเกี่ยวกับอ่างานหัวโดมนะครับแบบที่เป็นเกลียวนะครับพี่ครับส่วนมากตัวนี้ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือหัวโดมเรามาใช้กับตัวท่ออลูมิเนียม แปดมิลนั่นเองครับแต่ที่เป็นลำเกลียวครับผมยังไม่เคยเห็นว่าใครทำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลว่ามีใครทำครับมาแนะนำมาด้วยครับผมอาจจะ จะเอามาทดลองกับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูครับว่าถ้าเป็นลำเกลียวครับลำเกลียวเอามาใช้กับลูกหัวโดมกับใช้กับลูกเหล็กแปดมิลครับมันจะใช้ร่วมด้วยกันได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้นะครับคือลูกหัวโดมกับลูกเหล็กครับมันใช้ด้วยกันได้สำหรับลำเราอลูมิเนียมที่ไม่มีเกลียวนะครับพี่ครับเพราะหลายๆท่านที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับที่ผมก็ คลิปก่อนที่ผมทำอยู่ก็ไม่มีเกลียวเหมือนกันสำหรับใช้หัวโดมแปดมิลนะครับแต่นั่นจะเป็นลำสั้นครับเดี๋ยวจะทำลำยาวให้ดูครับลำยาวผมจะมีทั้งอลูอลูลำอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ลำเหล็กเดี๋ยวก็ดูแล้วกันเนี่ยผมจะทดสอบทำให้ดูนะครับก็จะมีทั้งหัวโดมแปดมิลแล้วก็หัวโดมสามเบอร์สามนะครับจะทำสองแบบเดี๋ยวจะมา test ให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเพราะ เอฟ ซี ถามมาว่าอ่าเลาหรือลำแบบไหนที่เหมาะกับลูกเหล็กกับลูกหัวโดมแปดมิลนะครับแบบนี้ผมอธิบายทั้งหมดมีทั้งหมดห้าแบบครับอธิบายแล้วครับ แต่พูดถึงว่าตามหลังจริงครับอ่าท่อทองเหลืองที่เป็นเกลียวแปดมิลมันไม่มีครับหายากครับแต่ถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเป็นเราอ่าท่อทองเหลืองที่ไม่มีเกลียวเป็นแปดมิลเอามาใช้ผมว่าน่าจะ โอเคน่าจะใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆครับก็คงจะใกล้เคียงกับเราอลูมิเนียมนะครับแต่ตอนนี้ผมให้อลูมิเนียมคือเบอร์หนึ่งก่อนนะครับในการใส่ลูกเราลูกแปดมิลกับ หัวโดมแปดมิลนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสมาชิกครับมีปัญหาเกี่ยวกับ อาร์ ดี ไอ วาย pvcgas ครับทักสอบถามมาได้ครับตาม Facebook นะครับผมยินดีตอบคำถามให้กับเพื่อนๆสมาชิกและ เอฟ ซี ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ อาร์ ดี วาย pvcgas ครับถ้าอันไหนที่ผมไม่รู้ครับผมจะไปหาความรู้นะครับมาตอบคำถามกับเพื่อนสมาชิกครับคลิปไหนที่ผมทำคลิปไปแล้วครับผมจะบอกว่าทำมาแล้วครับคลิปไหนที่ยังไม่ได้ทำผมก็จะมาทำให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ อาร์ diy pvcgas ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ